ตรงกับวันอะไรวันอังคาร อืม ตรงกับวันอังคาร ชัดเจนเนาะ ตรงกับวันอังคารงวดนี้วันอังคารเนี่ยนะ คือหวยออกวันนี้วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนวันอังคารถ้าเปรียบเทียบวัน คือตั้งแต่วันจันทร์ จนไปถึงวันอาทิตย์คือเจ็ดวัน นะคือเขาเรียกว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอังคาร เป็นวันแข็ง เป็นวันแห่งการต่อสู้ เป็นวันที่เกี่ยวกับความรุนแรงเนาะคือวันอังคารคือวันที่แข็งมาก อ่าวันวันนี้คือวันอังคารนี้นะบางบางพื้นที่เนาะถ้าถ้าเป็นต่างจังหวัดสมัยก่อนนะถ้าเป็นวันอังคารคือวันนี้ ถ้ามีมีการอ่าเสียชีวิตเขาจะไม่เผาวันนี้เด้เขาจะมีการเลื่อนวันนี้นะ วันนี้มันเป็นวันที่แบบแข็ง ไม่เหมาะสมในการเผาศพแต่อยู่นี้นะพี่สาวอารุ่มอร่วยกันได้เผาได้วันนี้เลขที่มันแข็งเลขมันเด่น ของปีหกห้าคือปีนี้นะพี่สาวจ๋าเลขมันแข็งแล้วก็เลขมันเด่นที่อาจารย์เคยบอกว่ามันจะเด่นอยู่เลขตัวนี้ เลขแปด เลขเจ็ด ตรงกับวันพระด้วยนะคะอาจารย์ สวัสดีอาจารย์ตี้หลงผมแข็งทุกวันเลย นะของอาจารย์ตี้หลงนี่แข็งมาก <laughs> สวัสดีอาจารย์ตี้หลงเนาะพระอาจารย์ตี้หลงนี่แข็งมากเลยนะอะไรแข็ง วันพระ <laughs> วันอังคารวันแข็งเนาะเออนี่แหละที่อาจารย์บอกว่า เลขกำลังวันวันอังคาร เป็นวัน เป็นวันพระวันพระก็ตรงกับวันกับพระเนี่ย ถ้าเราเราเราพูดถึงคำว่าพระพระสงฆ์ หรือพระพุทธรูปเราจะตีเป็นเลขอะไรเจ็ดหรือแปดมันก็ต้องตีเป็นแปด ถูกต้องไหมนี่คือเลขนี้เลยวันวันวันอังคารนี้ เป็นวันที่กำลังวันคือเด่นแปดกับเจ็ด งามนะ งามนะ อืมสวยมาก พี่สาวก็เห็นงูงูเป็นเจ็ดก็ได้ งูส่วนมากอาจารย์ตีเป็นเจ็ด นี่หรือจะเป็นเจ็ดก็ได้นะต่อไปพี่น้องจ๋า ฉลากกินแบ่งรัฐบาล นี่นี่คือฉลากนะ อ่าใบฉลาก ลอตเตอรี่พี่น้องจ๋าใบใบฉลากลอตเตอรี่ มันจะมีสองอย่างคือฉลาก ฉลากธรรมดาและก็ฉลาก อ่า ฉลากอ่า มันจะมีสองแบบเนาะ อ่า เขาเรียกว่าฉลากอะไรเหรอ อ่าฉลากแบบธรรมดาแล้วก็ฉลากการกุศล ฉลากธรรมดาพี่น้องจ๋าหน้าหน้าลอตเตอรี่เนี่ย มันเกี่ยวกับอันเนี้ยเกี่ยวกับวันลอยกระทงวันที่แปด นะเกี่ยวกับวันลอยกระทงวันที่แปดแล้วก็ อาจารย์เห็นในในรูปลอตเตอรี่นะในรูปลอตเตอรี่ มีรูป พระจันทร์กลมๆ เป็นศูนย์ นะ มีรูปพระจันทร์ด้วย แล้วก็มีผู้หญิงกำลังลอยกระทงอาจารย์ฟันเป็นสี่เนี่ย อาจารย์ตีเลขเป็นสี่เลย นะส่วนฉลากอะไร ฉลาก การกุศลมันจะมีสองแบบเนี่ย รูปรูปหน้าฉลาก รูปหน้าฉลากพี่น้องจ๋า มันจะเป็นรูปเกี่ยวกับช่องปากเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับปากต่างๆปากเราเนี่ยนะปากเป็นอะไรอาจารย์ถามที่ว่าปากเป็นอะไร ช่องปากช่องฟัน ปากเนี่ยเราเคี้ยวอาหารเนี่ยปากเป็นอะไร มันตีเลขเป็นอะไร ตีเลขเป็นแปดปากเป็นแปดเลย เนี่ย เราเรามาสังเกตว่าฉลากสองตัวเนี้ยทำไมมันคล้ายๆกันจังเลย เหมือนกัน เหมือนกันมาก แค่ฉลากลอตเตอรี่นะ เหมือนกัน นะ เนี่ยเนี่ยระวังเลก็งวดนี้นะอาจารย์ให้ดูคลิปทั้งหมดสามคลิปเนาะอาจารย์จะตัดคลิปไปนี้นะแมวแมว เคยได้แมวได้เลขเคยได้เลขแมวกับอาจารย์นะเลขแมว อาจารย์ไปเห็น อ่าอะไร TikTok อาจารย์ไปเห็น TikTok นะ ลาวสามัคคีแตก ค่ะอาจารย์ พี่สาวลาวสามัคคีแตกไหม เห็นปะคนไหนที่อยู่ในกลุ่มอาจารย์เนี่ยช่วงนี้แนวทางเข้าปังปุริเย่มากนี่เห็นปะเนี่ยเข้ารูดด้วยนี่ลาวสามัคคีเข้ารูด นะเข้ารูดปังปุริเย่ นี่เข้ารูดนะ นี่คือแนวทางสามัคคีอ่าเลขแมวพี่อาจารย์จะเล่าให้ฟังคือแมวตัวนี้อาจารย์สนใจคือเรื่องเรื่องเรื่องแมวตัวเนี้ย เนี่ยเรื่องแมวแมวพี่สาวแปลกเนี่ย อ่ะให้ดูวิดีโอเลย อ่ะ ทุกคนดูวิดีโอเปิดเสียงให้ด้วย นะอาอาจารย์มั่นใจแมวตัวนี้เลย เอาดูวิดีโอก็แล้วกันนะ คือไม่ต้องพูดให้ดูวิดีโอเลย ดูวิดีโอนะ อ่ะ ดูแมวตัวนี้นะดูแมว สังเกตแมวตัวนี้ดีๆสังเกตแมวตัวนี้ดีๆมันทำอะไร มันเหมือนไปไปกุ๊กกุ๊กกลัวอยู่ตรงป้ายทะเบียน เนี่ยไปทำอะไรแมวดูแมวนะแล้วท้องดูท้องมันใหญ่มาก มันเหมือนจะคลอดแล้ว นี่เจ้าของรถเขาได้มาเจอพอดี อาจจะเป็นแมวเขาก็ได้ เราก็ไม่รู้นะ เนี่ยเราได้เราได้เคยได้โชคกับแมวนะ เอาเอาใหม่นะเอาใหม่นะดูใหม่นะ ดูท้องแมวท้องแมวใหญ่มาก มันเหมือนจะคลอดลูกไหม มันจะทำอะไรตรงป้ายทะเบียนไหม
ถามว่างวดนี้จะเป็นรถพี่ปอนะ
ท้องมันใหญ่มาก
แมวท้องแมวท้องด้วย น้องจะเข้าไปคลอด
คือเจ้าของรถก็เลยถ่ายทะเบียน เอามาแบ่งปันให้ทุกคนดูว่าทะเบียนงวดนี้มันทะเบียนอะไรเนี่ยพี่สาวดูทะเบียนรถนะ สองหกแปดศูนย์งวดนี้ เนี่ย คือก็ถือว่าก็ถือว่าเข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 าแบ่งปันโชคลาภเนาะถือว่าคำว่าแบ่งปันเลขแมวมันทะเบียนสองหก แปดศูนย์ เนี่ย นี่คือเลขแมว อาจารย์ก็เลยว่างวดนี้นะงวดวันที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์คิดว่าเลขเด่น นะเลขเด่นสำหรับสายวิ่ง คนไหนชอบวิ่งนะพี่น้องจ๋าคนไหนที่ชอบวิ่งหนักๆอาจารย์ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ จัดได้เลยได้พี่น้องจ๋า มันน่าจัดวิ่งเลยนะหลักอะไรดีหลักแปดเนี่ยพี่น้องจ๋า เนี่ยน่าวิ่งไหมแปด แปดกำลังวันแปดเด่นมาก แปด เลขแมวยังมีแปดเลย เนี่ย แปดถือว่าเป็นกำลังวันที่เด่นที่สุด นะสายวิ่งสายสายวิ่งวิ่งเลยนะพี่สาวจวดเลยพี่น้องเตรียมตัวจวดเลยนะงวดนี้ ส่วนชุดเต็มของอาจารย์จะปล่อยให้แผ่นนี้ นะ อันนั้นคือวิเคราะห์ให้ฟัง ต่อไปนี้นะ งวดนี้คุณดูชุดนี้เลย คุณอย่าเพิ่งกระพริบตาแล้วคุณแคปไว้เลยนะขอน้ำใจคนละหนึ่งแชร์ต่อไปนี้นะดูชุดเต็มรัฐบาลไทยอาจารย์ขอได้เลยนะเอามาแบ่งปันเอามาแจกแฟนกับแฟนเพจนะวันนี้โสตายไหมคะนี้โสตายไหมคะอาจารย์อาจารย์ว่าโสตายเลย นะจัดเต็มที่เลยพี่น้องจ๋ามีมีข้าวไหมเอาไปขายข้าวไม่หยาเลยนะ <laughs> คนไหนจะลักข้าวไม่หยาไปขายเตรียมตัววันนี้งวดนี้นะเพราะว่า มาแน่นอน นะเลขที่อาจารย์มอบให้งวดนี้มาแน่นอนอ่ะพี่สาวจ๋าพร้อมดูรัฐบาลไทยอาจารย์พร้อมๆกันเนาะแบ่งปันแล้วก็ฟาดเลย นะแบ่งปันแล้วก็ฟาดเลยงวดนี้ตรงกับวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด หกห้า แจกนะอาจารย์พร้อมแจกนะ อ่ะ งวดนี้ตัวรองเด่นศูนย์จ้ะ ศูนย์มากี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเลขศูนย์เนี่ยงามนะระวังเลขศูนย์ดีๆเลขศูนย์เนี่ย ช่วงนี้เลขศูนย์ตัวนี้เป็นเลขไหลอยู่ เลขมันกำลังเป็นเลขไหล เออเลขไหล เพราะว่าไหลกี่งวดแล้วไหลสามงวดอ่ะศูนย์ไหลสามงวดอยู่ ไม่แน่งวดนี้อาจไหลต่อ เรายืนศูนย์ไว้ก่อน ยืนศูนย์ไว้ก่อนล้านเปอร์เซ็นต์นะถ้าคุณคิดว่าไม่มั่นใจเตรียมสากไว้เลย สากไว้ทุบหามค่อยเลยนะเห็นที่ไหนก็ ส่งสากไว้ให้อาจารย์เลย <laughs> ไว้ทุบหามอาจารย์เลย ถ้ามันไม่แม่นจริงเนาะอาจารย์ว่ามันมาเด้ฮะคุณพร้อมแค่นั้นแหละนะพร้อมปลดหนี้ปลดสินกับอาจารย์หนี้ธกสมีไหม นะหนี้นอกระบบมีไหมเนี่ยอาจารย์พาพิสาปลดหนี้พร้อมๆกันในรัฐบาลไทยงวดนี้อ่ะมาดูสองตัวดูทีละตัวนะแล้วจะวงกลมให้ ดูทีละเม็ดเดี๋ยวจะวงกลมให้นะจะได้ให้ไปอัดเต็มที่ เนาะพี่น้องจ๋าคุณจะได้อัดถูกเม็ดที่หนึ่ง อ่ะศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สวยไหม ต่อไปพี่น้องจ๋า อ่ะ ศูนย์เจ็ด อาจารย์วงไปเลยนะ อาจารย์ฝันว่าไฟไหม้รถ ค่ะอาจารย์ก เก้าสี่ศูนย์เจ็ดโอ้ยพอดีเลยศูนย์เจ็ดพี่น้องจ๋าพี่สาวฝันปุ๊บอาจารย์ก็เขียนปั๊บพอดีเลยฮะ โอ้ยมันตรงกันเลยตรงกันเลยเนาะเออโชคดีเด้พี่น้องจ๋าฝันแบบนี้มีโอกาสมาปังที่ศูนย์เจ็ดอาจารย์ก็ได้ นะฝันลักษณะ ตรงกันกับที่อาจารย์ฟันเป๊ะพอดีเลยนะโอ้พี่น้องจ๋าไม่แน่อาจมาก็ได้เนาะดูต่อพี่น้องจ๋า ศูนย์สาม ศูนย์สามมาแล้ว ปล่อยทีละตัวนะเดี๋ยววงกลมให้ นะไม่ต้องกลัวนะว่าเลขเยอะเลขน้อยเดี๋ยววงเน้นๆให้เลย เนาะสวัสดี หนึ่งพัน ท่านที่มาดูไลฟ์สดต่อไปเม็ดนี้ก็สวย ศูนย์เก้าพี่น้องจ๋า ศูนย์สี่ตรงกับเลขลูกสาวบอกค่ะอาจารย์ งามไหม งามไหมสวัสดี หนึ่งพัน ท่าน ตัวเน้นอาจารย์นะ ภายในสี่ตัวนี้อาจารย์เลือกมาตัวเดียว อาจารย์ดึงมาตัวเดียวพี่น้องจ๋า นะดึงมาตัวเดียว คือตัวเน้นให้ตัวอัดศูนย์อะไรศูนย์สี่ อ่ะ แค่นี้ นะแค่นี้เลย ฮะศูนย์สี่ระวังนะเพราะว่ามันไม่มารัฐบาลไทยนานแล้วเพราะว่าตัวอื่นเขาออกหมดแล้วศูนย์หนึ่งออกแล้วศูนย์สองออกแล้วศูนย์สามออกแล้วข้ามไปที่ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ศูนย์กันถ้าศูนย์ศูนย์นี้ เอาศูนย์สี่สวยกว่า หลักศูนย์ตัวอื่นมาหมดแล้วเหลือหลักตัวเนี้ยศูนย์สี่ อาจารย์มักตัวนี้มากตัวนี้เลขอะไร เลขแปด นี่คือตัวเด่นเลย ถ้าเป็นสายวิ่ง จัดหนักล้านเปอร์เซ็นต์ อืม เนี่ย ถ้าคนไหนคิดว่ามีทุน มีทรัพย์นิดหน่อย มีทรัพย์เพิ่มที่จะรอจะวิ่งคนไหนที่เป็นสายวิ่งน่ะมันต้องมีอาจารย์ว่าต้องมีคนที่ชอบวิ่ง ในในใจอาจารย์นะตั้งแต่อาจารย์มาทำบุญทอดกฐินนะใจอาจารย์ไปจดจ่ออยู่ตัวนี้มาก หัวใจอาจารย์เทไปที่ตัวนี้มากเลย แถมดอกให้อีกนะ จัดดอกให้เขาอีกเลย <laughs> วันนี้เตรียมตัวเลยปังๆนะ อัดอะไรคะอาจารย์เราก็ดึงขึ้นมาอัดเลย เนี่ยแปดศูนย์อัดเข้าไป วงไหมคะอาจารย์เนี่ยตัวเน้นมันจะวงแค่สี่เม็ด เนี่ย เห็นป่ะ เลขอาจารย์เนี้ยมันจะมีตัวเน้นตัวหนักคือตัววงกลม ส่วนใหญ่มันจะมาชุดแบบนี้นี่นะมั่นใจมาก นะค่อยมั่นใจแหงเนี่ยพี่น้องจ๋าคนไหนไม่เชื่อกันแล้วแต่เขาเพราะว่าอาจารย์มั่นใจแหงนะอ้าวเม็ดที่หนึ่ง แปดอะไร แปดสาม อ่าบางคนถูกใจแล้วแปดสามกับอาจารย์ <laughs> พี่น้องจ๋าอุ้ยบางคนอาจารย์เขียนแปดสามถูกใจเลย โดนใจก็มี เห็นปะ เลขมันสวยเด้ เออเลขมันสวยนะอ่ะดูไปต่อไปพี่สาวนี่คือชุดเต็มเดี๋ยววงให้ ขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์ อ่ะ แปดหนึ่ง นะ เออดูต่อ อ่ะแปดเก้า พร้อมปลดหนี้อ่ะดูทีละตัวนะเลขสามตัวตรงพร้อมปลดหนี้เม็ดที่หนึ่ง นะ สี่แปดศูนย์ไม่มาก็ปล่อยผ่านแค่นั้นแหละนะเจ็ด สี่ แปดนะ อ่ะพี่สาวชอบป่ะ เจ็ดสี่แปดเม็ดที่สองมีสองเม็ด นะอาจารย์มีสองเม็ด ต่อไปเลขวงในมีสองเม็ดเด้เลขวงในมีสองเม็ดเม็ดที่หนึ่ง อ่ะดูทีละตัวนะเดี๋ยวอาจารย์จะวงกลมให้นะ สี่ศูนย์เจ็ดก็สวยสวยเหมือนกันพี่น้องจ๋ามันเลขสวยเนี่ยอ่าอันนี้คือจะเป็นเลขวงกลมนะดูเม็ดที่หนึ่งสี่แปดสี่ นี่ อาจารย์ก็จะวงกลมให้นะสำหรับสายเจาะเน้นหนัก เนี่ย พี่สาวจ๋าฟังอาจารย์นะ เอ่อเลขอาจารย์เนี่ย สำหรับสายเจาะตัวเน้นตัวหนัก ทุนน้อยงบน้อย ดูวงกลมเอาแค่นั้น นะดูเลขวงกลมเอาเท่านั้น นะบางคนบอกว่ามันเยอะมากอะไรคะอันนั้นอันนี้ อาจารย์เน้นให้แล้ว อาจารย์จัดแบบกระชับให้แล้วขอให้คุณมีใจที่จะไปจัดเท่านั้น เนาะใช่ปะ ขอให้คุณมีใจไปจัดเท่านั้นเพราะว่าเลขที่อาจารย์วงให้คือเน้นสุดๆแล้ว นะเน้นเต็มที่มากเลย นะขอให้คุณไปฟาดและปลดหนี้ดีใจที่สุดงวดนี้ขอให้เขาเข้าในบุญกฐินที่อาจารย์ทำแค่นั้นแหละต่อไปเม็ดสุดท้ายพี่น้องจ๋าฟาดเลยนะเม็ดนี้สวยเด้ อาจจะอั้นก็ได้เม็ดนี้อาจมีอั้นเด้รับประกันว่ามีอั้นแปดห้า แปดห้าพี่น้องจ๋าอั้นไหมเลขตัวนี้มีอั้นไหม นี่น่าจะอั้นเน็ตตัวนี้ นี่ เห็นปะอาจารย์วงให้นี่อาจมีอั้นเด้นะสวยเด้ วิ่งอะไรค่าอาจารย์เด่นแปดวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์คุณชอบแปดก็ได้ชอบศูนย์ก็ได้เพราะว่าวิ่งสองตัวเวลาวิ่งวิ่งตัวเดียวคุณเลือกตำแหน่งแปดก็ได้ แปดนี้อาจารย์มั่นใจมากนะส่วนตัวเน้นแปดศูนย์ ศูนย์สี่ แปดห้า แปดสี่แค่นี้ ฟาดหนักได้เลย นะฟาดหนักได้เลย นะงวดนี้ฟาดเต็มที่ได้เลยนะปังปังปุริเย่พี่น้องจ๋านะรัฐบาลไทยงวดนี้ขอให้ปังไปเลยพร้อมปลดหนี้ด้วยกันสามตัวตรงอะไรค่าอาจารย์นี้ชุดสามตัว ชุดสามตัวตรงที่อาจารย์มอบให้ก็สวย นะเออขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ปล่อยนี่คือชุดเต็มมีชุดเดียว นะคุณพร้อมลุยคุณพร้อมฟาดได้เลย นะ เออยามเขาทวงไม่มีเราก็หลบเขาเท่านั้นแหละ เราก็อย่าไปเจอหน้าเขาเนาะเอาพี่น้องจ๋าฝาก capture จ้าพี่น้องจ๋า capture เอาเลยรัฐบาลไทย